เน่ามากก่อนเข้าวงการเธอขายตัวว่าคุณพระคุณเจ้าทำไมมีข่าวเน่าอย่างนั้นล่ะหนูพลอย
ค่ะ คนรักคนเกลียดแล้วก็มี แต่อยากจะทราบเหมือนกันนะว่าว่าเอาข่าวนี้มาจากไหน
ฮะ แปลข่าวมาจากไหนแต่หนูรู้ใช่ไหมว่ามีข่าวนี้
ก็พอรู้ค่ะว่าพอมี
อ้าวหนูบอกมีคนเกลียดแล้วเขาเกลียดเธอด้วยเหตุผลอะไรถึงต้องมานั่งประจานเธอขนาดนี้ล่ะ
เออ อาจจะเป็นเพราะเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่าอาจจะเป็นแฟนคลับผู้หญิงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบว่า เออไม่รู้สิพลอยก็ไม่ทราบเหมือนกันตรงเนี้ยมันมีข่าวออกมา
เธอกำลังจะบอกว่าแฟนคลับของพงแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงของบรรดาผู้ชายที่เธอไปจัดการมาเขาเลยไม่ปลื้มเพราะเธอไปทำลายความเป็นผู้ชายและเป็นเซเลบในใจเขาใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นค่ะ
แล้วเธอทำทำไมล่ะ เธอไปมีอะไรกับพวกผู้ชายที่เป็นขวัญใจของพวกบรรดาสาวๆพวกนั้นทำไม
<chuckles>
ทำไมเธอไม่เลือกเอาผู้ชายที่เขาเหมาะกับพวกเรา
ก็ผู้ชายเขาเลือกหนูก่อนอะ
อ่ะเอาสิคะของพันอย่างนี้นะคะเออไปบังคับจับมาเข้ามาของเราก็ไม่ได้นะ
ค่ะไม่ได้ค่ะ
เออเขาต้องเต็มใจมาเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ข่าวที่ขายเนี่ยนะคะสรุปแล้วหนูไม่เคยขายเหรอคะ
ไม่เคยค่ะคนอ่ะไหนๆพลอยก็มาอยู่นะตรงนี้แล้วนะคะพลอยอยากจะพูดเป็นตัวแทนของสาวประเภทสองทุกคนเลยนะคะว่าทำไมถึงต้องคิดว่าสาวประเภทสองเนี่ยจะต้องขายบริการและอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคนเราเนี่ยต้นทุนชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเขาอาจจะเกิดมามีฐานะก็ได้ไม่ใช่ว่าอุ๊ยสาวประเภทสองทำไมเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยไปทำงานอะไรอะไรขายบริการหรือเปล่าจริงๆแล้วคนเรานะคะอย่างที่บอกต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันค่ะบ้านเขาอาจจะเกิดมามีฐานะก็ได้เราจะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าพูดไม่ได้ค่ะเพราะเรื่องอย่างเงี้ยและอีกอย่างนะคะขอบอกเลยว่าพลอยไม่เคยดูถูกอาชีพนี้ค่ะและจริงๆแล้วสาวประเภทสองผู้ชายหรือผู้หญิงก็มีการขายบริการกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะมาเหมาว่าเป็นสาวประเภทสองขายบริการอย่างเดียวและส่วนตัวพลอยเนี่ยเออคุณพ่อคุณแม่ก็มีพื้นฐานชีวิตที่ดีเป็นเออมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองเขาคงไม่ต้องให้ลูกตัวเองเนี่ยถึงจะเป็นสาวประเภทสองไปขายบริการแลกกับเงินเอาตัวเข้าไปแลกมาแล้วได้เงินหรอกค่ะจริง
พ่อแม่หนูภูมิใจกับความสวยและการเป็นสาวประเภทสองของหนูไหมคะ
ความสวยหนูไม่รู้แต่คือว่าความที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยพ่อแม่เคยพูดมาตลอดว่าอยากจะเป็นอะไรก็เป็นแต่ขอให้เป็นคนดีอย่าทำให้เขาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพ่อแม่ภูมิใจกับตัวหนูไหมคะณวันนี้
ค่ะก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าพลอยก็เป็นเอ่อเป็นลูกที่ดีของครอบครัวเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่มาตลอดค่ะ
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็พอทราบนะคะว่ากระเทยบางคนนะคะไม่ได้เจตนาอยากจะขายเพื่อจะเอาเงินนะคะแต่อยากจะขายเพราะว่าอย่างน้อยก็มันนะคะฟรีฟรีหนุกหนุกแถมยังได้เงินค่ารถกลับดีกว่าไปเสียให้คนอื่นฟรีๆหรือดีกว่าต้องเอาเงินไปแจกผู้ชายอะค่ะเขาคิดแบบนี้เขาก็เลยอาจจะมองว่าการที่น้องพลอยมีข่าวกับผู้ชายคนนั้นคนนี้ตลอดเวลาเหมือนประมาณว่าอยากจะดังผู้ชายคนนี้ก็เสร็จกูคนนี้ก็แฟนกูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เธอคงคันพอสมควรมั้งคะเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่ค่ะ เออเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแต่พลอยบอกเลยนะคะพลอยไม่ได้ไม่ได้คันไม่ได้อะไรจริงๆค่ะคือพลอยก็พลอยก็อยู่ของพลอยเฉยๆคุยกับดาราที่ชื่นชอบเป็นเอ่อเรื่องปกติคุยกันปกติไม่ได้มีอะไรค่ะคือพี่เขาเล่นด้วยก็โอเคแล้วก็ดีใจเอออย่างน้อยพี่เขาก็ไม่หยิ่งเนาะเขาก็ยังคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่เป็นกระเทยที่รักนวลสงวนตัวยะช่วยได้แล่ไปสมัครเป็นเพื่อนกับผู้ชายดาราคนนั้นคนนี้ตลอดเวลาเลยทำไมเธอขาดการคุยกับผู้ชายไม่ได้หรอคะพลอยต้องตายเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะบางทีเราก็เหงาใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็มีการคุยกันเรื่องเป็นเรื่องปกติเนาะอาจารย์
เหงาแล้วหงุดหงิด
เหงาค่ะเหงา
เหรอคะแล้วทำไมเธอไม่คุยกับผู้หญิงหรือคุยกับกระเทยด้วยกันเธอต้องไปไล่ล่าคุยกับดาราชายหล่อๆมันดูยังไงก็ไม่รู้นะพลอยมันส่อๆนะคะ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าสาวประเภทสองเราก็ชอบผู้ชายพอเราคุยกับเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นสาวประเภทสองเราก็คุยกันในเอ่อในฐานะเพื่อนแล้วก็คุยกันแป๊บเดียวถ้าตามหลักความเป็นจริงแต่ถ้าเราได้คุยกับผู้ชายเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยเราก็อาจจะคุยได้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> ก็คุยกันปกติ
อ๋อถ้าเป็นผู้ชายก็คุยกันได้นานหน่อย
คุยกันได้นานค่ะ
ถ้าหากมีกระเทยอยู่กลุ่มหนึ่งเขาลุกขึ้นมาบอกว่าเกลียดนางกระเทยพลอยจริงๆเลย
ค่ะ
ทำลายสถาบันกระเทยหมดเลยดูสิเนี่ยเล่ไปหาผู้ชายจนเป็นข่าวเช้าโฉจนผู้ชายออกมายี้กันทั้งเมืองพลอยจะพูดยังไงต่อดีคะ
ค่ะ จะบอกว่าพลอยไม่ได้เป็นคนเร่ไปหาผู้ชายก่อนคือทุกคนมาหาพลอยเองไม่มีการไปหาไม่มีพลอยไม่มีการไปหาเขาถึงที่เกิดขึ้นและถ้าสมมติเขาจะมาเกลียดพลอยพลอยจะถามเขาว่าเขาจะเกลียดพลอยเรื่องอะไรเพราะพลอยพูดเลยนะคะว่านิสัยของสาวประเภทสองทุกคนก็จะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นคนร่าเริงสนุกและเป็นคนกล้าแสดงออกและจริงๆแล้วสาวประเภทสองไม่ใช่ว่าร้ายอย่างที่ทุกคนคิดอยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติในการคิดใหม่ค่ะว่าสาวประเภทสองก็ น่ารักแล้วก็ไม่ได้ร้ายแรงและ ไม่ได้ร้ายแรงไปทุกคนนะคะ
ค่ะอันนี้เข้าใจค่ะเธอพูดเหมือนนางเอกนะคะกระเทยทั่วไปที่เป็นนางเอกจะต้องพูดแบบยายพลอยพูดนี่นะคะเหมือนเธอท่องมาสามวันสามคืนก่อนมาร่วมรายการเรียนนะคะ
ไม่ค่ะ ไม่มีการท่องจริง
แต่สิ่งที่พลอยทำนะมันปรากฏนะคะตอนเธอใช้ข้อความอะใน Instagram ใน ไอ จี ทั่วๆไปเวลาเธอทักผู้ชายอะมันแสดงอาการวอนออกไปซะแบบเธอทอดผ้าเช็ดหน้ายาวมากอะไรเงี้ยคือมันดูออกไม่ยากว่าหล่อนน่ะอ่อย
ไม่ค่ะไม่ได้อ่อย
อ่ะเธอทักแท็กเขายังไงคะครั้งแรก
ก็จำไม่ได้ค่ะอาจารย์ก็
แล้วกับพูดโดยทั่วไปเธอจะเริ่มคำไหนก่อนหล่อนะเธอ
น่ารักจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อคะอยากรัก
ไม่ไม่ค่ะไม่
แล้วถ้าเขาบอกครับแล้วเธอจะต่อไงต่อ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มีการไม่มีอย่างนั้นอาจารย์
คุณก็สวยอ่ะสมมติเราพูดกันอย่างนี้อ่ะน่ารักจังนะเธอคุณก็สวยนะครับ
อ่ะแล้วก็ตอบอุ๊ยดีใจจังเลยขอบคุณมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็หล่อเหมือนกัน
เอ่อ คุณชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อพลอยค่ะ
อ๋อมีแฟนยัง อ่ะถ้าเขาถามมีแฟนยังเธอจะตอบยังไง
ยังค่ะ
รอพี่อะค่ะฉันรู้เธอต้องตอบแบบนี้เลยทันทีเนี่ยค่ะจริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงมารยาทในการในการอะไรนะคุยกันทางโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นมารยาททั่วไปที่เขาใช้ภาษาอู้อีอีนะอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจะถามว่าอ่อยหรือไม่อ่อยมันไม่ใช่นะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้อยากถามพลอยจังเลย
ค่ะ
เขาลือกันสนั่นเมืองว่า สวยแค่ไหนเธอก็ยังมีตอเธอยังไม่ได้เอาอนาคอนด้าออกไปจากตัวเธอทนหลอกคนอื่นหรือเปล่าวันนั้นน่ะพระเอกขึ้นไปไปเจออนาคอนด้าหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ยุ่งกับเธอสรุปแล้วฉันก็ไม่กล้าบอกให้เธอเปิดดูนะคะว่าเออเธอเป็นหอยกาบแล้วหรือเป็นอนาคอนด้าในรายการของเราคงไม่กล้าขนาดนั้นแต่ฉันคิดว่าเธอจุดธูปแล้วพูดมาเดี๋ยวนี้เลยยังมีงูอยู่หรือเปล่ายะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ค่ะพลอยบอกเลยนะคะว่าพลอยเสริมหน้าอกตอนอายุสิบเจ็ดปีอายุสิบแปดพลอยก็แปลงเพศแล้วค่ะพลอยไม่มีตอแน่นอนค่ะคนที่พูดว่าพลอยมีตอเขารู้ได้ไงคะเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มผ้าและอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นการพูดของคนที่หมั่นไส้อะไรเราหรือเปล่าอาจารย์มันไม่มีอะค่ะมันไม่มีอะ
ฉันไม่ได้หมั่นไส้เธอฉันถามเธอเพราะว่าสังคมก็ถามเธอจะมาว่าฉันหมั่นไส้ที่เธอมีตอได้ยังไงยะ ฉันไม่ได้พูดเธอกำลังว่าฉันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ไม่ได้ว่าอาจารย์
ไม่ได้ว่าใช่ไหมคะอ๋อว่าคนอื่นใช่ไหมคะ
ไม่ได้ว่า ค่ะคนที่ถามแล้วก็มาได้ว่าเราเนี่ยว่า
เธอไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลอะไรคะ
มีตองมีตอ ยันฮีค่ะ
อ๋อเหรอแล้วนมล่ะใส่ที่ไหน
อ๋อบางมดค่ะ
จมูกล่ะ
<chuckles>
ที่ไหนคะ
ไม่ได้ทำ
เหรออ่ะจมูก
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ๊ยสตอนะคะจมูกไม่ได้ทำต้องอย่างเดียนสิคะไม่ได้ทำตอนคลอดแม่คลอดหลุดตกบันไดแบนขนาดนี้แต่ของเธอน่ะโด่งซะอย่างกับปลายขนมบะจ่างอย่างเงี้ย ทำจมูกก่อนอันไหนทำก่อนคะอันนี้ฉันสนใจสนใจละเพราะว่าน้องพลอยคะน้องน้องเป็นคนที่สวยจริงอะไรจริงแล้วก็เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนเก่งมากบอก
เสริมหน้าอกก่อนอย่างแรกค่ะ
step ของการที่ทำให้เธอสวยให้ฉันฟังสั้นๆเรามีเวลาเหลือนิดเดียวนะคุณผู้ชมเริ่มต้นจากทำอะไรกินยาคุม
ค่ะ ค่ะเริ่มจากกินยาคุมตั้งแต่อายุสิบสามปีค่ะ
โอ้โหแม่ซื้อให้กินหรือไปแอบซื้อกินเอง
คือแอบซื้อกินค่ะแอบซื้อกินเอง
อืมอาการเป็นไงคะกินยาคุมพูดไม่ดีนะคะเยาวชนไปซื้อกินกันหมดเมืองบาปกรรมนะ
ก็ ค่ะก็ตามความจริงใช่ไหมคะก็เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะผิวพรรณให้เหมือนผู้หญิงไม่อยากมีขนแล้วก็มีไม่อยากมีขนเยอะแล้วไม่อยากมีผิวผิวเอ่อที่หยาบกระด้างเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยซื้อมาซื้อมาลองทานดู
แล้วทานไปแล้วมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง
ก็รู้สึกว่าหน้าอกก็ฟูขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผิวพรรณก็โอเคขึ้นแล้วก็ขนก็ขึ้นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำให้ไม่มีรอบเดือนเลยใช่ไหมคะเพราะกินยาคุม อ๋อไม่มีอยู่แล้วนะคะอ๋อเดียนขอโทษนะคะเดียนตั้งแต่ตายแล้วเดียนถามอะไรน่าเกลียดจังเลยนะคะอ่าโอเคค่ะหลังจากกินยาคุมนานเท่าไหร่คะหนูถึงเริ่มทำสวยทางสรีระ
ก็สองสามปีอะค่ะก็กินไปเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มเออ
แม่จับได้หรือยังตอนนั้น
ก็ จับได้ตอนหลังๆอะค่ะ
อืมพอกินยาคุมโดยไม่ปรึกษาหมอหนูไม่กลัวหรอกคะว่าจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติเป็นองเป็นเอ๋อเป็นกระเทยประสาทกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะก็ตอนแรกก็มีคิดอยู่เหมือนกันก็มีกลัวๆแต่ก็เห็นเอ่อพวกรุ่นพี่ที่เป็นสาวประเภทสองด้วยกันเนี่ยเอ่อทานมากันเยอะมากเลยก็เลยเอ่อบางคนเขาก็ทานทีวันหนึ่งครึ่งแผงอะไรเงี้ย
ว้าย
จริงๆนะคะแต่อย่างตัวพลอยเนี่ยวันหนึ่งเม็ดหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะ
เหรอคะหลังจากนั้นไปทำสวยที่ไหนคะผ่าตัดเริ่มแรกค่ะจมูกก่อน
ไม่ค่ะเสริมหน้าอกก่อนค่ะอย่างแรก
อุ้ยทำหน้าอกก่อนเลยเหรอคะ
ค่ะทำหน้าอกก่อนเลย
แม่ออกเงินให้ไหมคะ
ค่ะแม่เป็นคนออกเงินให้แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ก็เป็นคนไปนอนเฝ้า
โอ้โหลงทุนขนาดนั้นแล้วแม่กับพ่อถามไหมคิดให้ดีๆนะลูกคิดให้ดีๆนะลูกผ่าใส่เข้าไปแล้วเอาออกไม่ได้
ค่ะ
พ่อพูดอะไรไหม
ก็พ่อเขาก็บอกเขาก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่าเรื่องหน้าอกเนี่ยเขาไม่ค่อยเครียดเท่าไรแต่ถ้าเป็นเรื่องแปลงเพศนี่พูดไม่หยุดจริงๆค่ะ
เขาห่วงใช่ไหมคะใครพูดมากที่สุดพ่อหรือแม่
ค่ะ แม่ค่ะ
เหรอแม่บอกว่ายังไง
ค่ะแม่ ไม่กลัวตายเหรออะไรอย่างเงี้ยเออมันเสียเลือดเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เสียดายเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อไม่ถามเหรอใครๆเขาก็อยากมีงูนะมึงเอางูทิ้งไป
เพื่อนก็พ่อก็ถามเหมือนกันแต่ไม่ได้ถามแบบนั้นค่ะอาจารย์ก็คือ
เข้าใจค่ะคงไม่กล้าถามแบบฉันหรอกไม่มีพ่อคนไหนในโลกถามน่าเกลียดเท่าฉันหรอกจะรู้
คือ ค่ะ ก็คือว่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
บ้านหนูคนจีนไหมคะ
แม่เป็นคนจีนค่ะ
เหรอคะเราพูดภาษาจีนกับหนูไหมไม่เลยเหรอคะเขาก็แบบลูกนะลูกเป็นผู้ชายนะครอบครัวคนจีนแล้วไปทำเป็นผู้หญิงเขาเสียใจไหมคะณวันแรกที่เขารู้
ไม่ค่ะ ค่ะ ก็ โชคดีตรงที่คุณพ่อกับคุณแม่ไม่เสียใจค่ะคือว่าบอกแล้วนะคะว่าขอให้ไปแค่เป็นคนดีจะเป็นอะไรก็ขอให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเดิมตอนเป็นกระเทยหัวโปกตอนใช้ชื่อเด็กชายอะไรคะ
ชื่อมงคลกิจค่ะ
มงคลกิจแล้วตอนนี้ใช้ชื่ออะไรคะเป็นหญิง
อ๋อพิชพิชยนันท์ค่ะ
พิเชียนันท์กับมงคลกิจนะคะโอเคเลยก็ชื่อได้สวยงามดีนะคะแล้ววันที่ไปตัดไปตัดงูทิ้งอะค่ะไปนอนโรงพยาบาลเสียเลือดไปเยอะหมดเงินเบ็ดเสร็จทั้งนมทั้งจมูกทั้งงูเนี่ยหมดไปกี่ตังค์เขากว่าจะได้เช้งกระเดะแบบนี้
อืม ค่ะ ทั้งตัวก็ประมาณน่าจะประมาณครึ่งล้านนะอาจารย์
ห้าแสนกว่าแต่ค่อยๆทำไม่ได้ทำใช่ไหมคะอยากดูรูปจังเลยนะคะตั้งแต่ตอนอดีตที่เป็นกระเทยหัวโปกปู่แม่เจ้าหน้าตาน่าเกลียดจังเลยเธอโอ๊ะมาได้ยังไงสวยขนาดนี้หนู
ค่ะ ค่ะค่อยๆทำ
เออแต่อีตอนเด็กนะยืนแอน แอนตูดแอนนมฉันว่าท่าให้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วนะเธอเป็นอย่างนี้แต่เด็กเลยเหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะแล้วตอนเด็กนั้นอายุเท่าไหร่คะตอนเป็นผู้ชายเมื่อครู่
เอ่อ น่าจะประมาณสิบกว่าๆค่ะ
สิบกว่าขวบตัวก็ตัวเล็กมากเลยทำไมมันดำดำแล้วตอนนี้เธอขาวขนาดนี้เธอไปฉีดอะไรให้ขาวเยอะหรือเปล่า
สิบกว่า อ๋อ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ตอนแรกก็เพิ่งมาเพิ่งมาขาวค่ะเพราะว่าตอนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ เอ เมด Clinic ค่ะเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะ
อื ม
ก็ทางเอ่อคลินิกก็บูรณะให้ขาวให้สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากดำเป็นดำเมี่ยงแล้วก็ออกมาขาว
ดำมากเลยค่ะถ้ามีภาพเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเลยค่ะเพราะว่าดำมากจริงๆตอนเด็กๆเป็นคือ คือโดนล้อว่าดำตับเป็ดอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะแบบ ดำมากอาจารย์
ขอโทษนะคะฉันถามหนูตรงๆเลยนะคะอันนี้แบบคำถามที่แบบไม่มีในสคริปต์เลย
ค่ะ ค่ะ
คิดจะมีผัวเมื่ออายุเท่าไหร่คะ
อันนี้พลอยไม่ทราบนะคะ แต่คือว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่ คนที่รักเราจริงๆเนี่ย มันเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็คือว่าถ้าเราคุยกันถูกคอหรือว่าเขายอมรับในตัวเรา แล้วเราก็โอเคในตัวเขาก็โอเคค่ะ ก็เปิดใจที่จะ
หนูหนูคิดว่าหนูอยากจะมีเป็นตัวเป็นตนหรืออยากจะกินไปเรื่อยๆเอาสนุกเข้าว่าแล้วไม่จริงจังกับใครคะ
จริงๆแล้วตัวพลอยเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะแบบว่ากินหรือสนุกอะไรอย่างนี้นะคะพลอยเป็นคนจริงจังค่ะ ถ้าสมมุติแบบว่าเรามีความรักเนี่ยความรักมันไม่ใช่เรื่องเล่นค่ะอาจารย์ คือว่าถ้าเรามีคนที่เรารักแล้วเขารักเราเนี่ยเราก็ต้องรักเขาคนเดียว
หนูจะบอกเขารู้ความจริงไหมครับว่าหนูไม่ใช่ผู้หญิงแท้
บอกค่ะ
และหนูไม่สามารถมีลูกให้เขาได้
ค่ะพลอยจะบอกทุกครั้งเลยค่ะ คนที่คุยกับพลอยว่าพลอยเป็นสาวประเภทสอง เพราะพลอยเป็นคนแอปไม่ชอบแอปค่ะ แอปไม่เป็น คือจะบอกเลยว่าฉันเป็นสาวประเภทสองนะ คุณโอเคไหม คุณรับได้ไหม และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคบกับฉันเนี่ย ถ้าคุณอยากมีลูกเนี่ย คุณบอกฉันเลยนะ ฉันก็จะให้คุณไป
แล้ว แล้วคิดจะมีสามีเป็นฝรั่งแล้วไปอยู่ต่างประเทศไหมคะเพราะเขาดูแลหนูดีกว่าสังคมไทย
เอ่อ การดูแลเราดีเนี่ยก็โอเคนะคะ แต่ว่าพลอยบอกเลยนะคะพลอยไม่ชอบฝรั่งพลอยชอบคนไทย
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด